กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงของน้องทอมนะครับ น้องทอมแห่งช่อง สามT พี่น้องครับวันนี้ ผมนะครับพาทุกท่านนะครับ มาพบกับอโลคาเซียอีกหนึ่งตัวนะครับผม หลักๆผมชอบอโลคาเซียครับ อ่าตัวนี้เป็น โหราด่างนะครับผมโหราด่างครับผม อันนี้ได้ไม้มาจากทางใต้นะครับผม อ่า โหราด่างถามว่าใหญ่ไหม ดูมือผม ดูมือผม โหราด่างนะครับผมอ่า ตัวนี้น่าจะเขาเรียกอะไรล่ะด่างเหลืองไหมครับอ่า เพราะว่าผมได้ด่างขาวมาในยังกับ หัวไม่ขีดนะครับผม ไม่ใช่ใบนะครับจุดด่างครับใบเบลเลอร์เลยด่างกระจุกกระจุมกระจิ๋มไปซื้อลุ้นด่างมาครับผม แนะนำนะครับ มีตังหน่อยก็ซื้อที่มันด่างเยอะครับแต่ราคาก็อาจจะแพงหน่อยนะครับผมอ่าแต่ที่ผมได้มาผมได้มาจากต้นเล็กๆแล้วครับผมเลี้ยงไว้นานแล้วนะครับผม นี่กระด่างนะครับผมถ้าใบเก่าเขาอะเขาจะสีมันจะจืดลงนะครับผมสำหรับโหรานะฮะต่างจากพวกบอนกระดาษครับบอนกระดาษสีเป็นยังไงยังไงนะครับแต่ถ้าเป็นโหราเนี่ย สีเขาจะจืดลงนะครับผมนี่ อันนี้เลี้ยงถูกแดดเช้าแล้วก็ พอเที่ยงก็อยู่ใต้แสลนครับผม ผมจะเลี้ยงแบบนี้นะฮะนี่ ผมมีด้วยกันทั้งหมดสามต้น นี่ พอดีเห็นพอดีก็เลยเอาซะหน่อย อันนี้ คือสีที่เขาเป็นเหลืองมิ้นท์เต็มใบนะครับผม ไม่ใช่ว่าใบเขาเป็นสีเขียวนะครับ เขาเป็นเหลืองมิ้นท์เต็มใบครับนี่สังเกตนะฮะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ไอ้จุดๆนี้คือสีเขียวนะครับที่บนใบมีเพราะว่าถ้าเขา บิดมาฝั่งนี้เมื่อไหร่นะครับ อ่าเขาจะเขาจะเป็น เหลืองเต็มใบตลอดนะครับผมเนี่ยเป็นแบบเหลืองมิ้นท์นะครับผมเหลืองมิ้นท์นะครับไอ้ที่เป็นจุดๆเนี่ยคือเป็นสีเขียวที่มีในใบนะฮะ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นสี ออกเหลืองนะครับในต้นอ่ามันมีสามต้นตัวนี้จะด่างสุดนะครับผมแล้วก็ท่านเนี้ยเป็นใบเก่าสังเกตนะฮะนี่ครับสังเกตดูสีเดียวกันนะครับผมถ้าเขียวเขาจะเป็นเขียวสีเขียวเข้มนะครับ อ่า ฟ้าบนี่อ่าถ้าเป็นเหลืองเขาจะเป็นอย่างนี้ครับเพราะโหราที่ผมได้มาจะเป็น มันเป็นเหลืองมิ้นท์ไหมครับอ่ามันจะด่างมิ้นท์นะครับผมมันจะเป็นอย่างเงี้ยโหรานะครับ ต่างจากบอนกระดาษนะครับผมตัวนี้อ่านี่ก็จะด่างเยอะพอใบนี้ก็กำลังสวยครับเปิดใหม่ นี่ถ้าใบโหราเปิดเปิดใหม่เขาจะสีเขาจะสวยนะครับ นี่ ดูมันมีมิติดู นะครับมันไม่ได้เป็นปื้นอย่างเงี้ยนะฮะ มันมีซ้อนนะครับผมมีด่าง มีกระมีอะไรอยู่ข้างบนครับมีซ้อนมี ความที่เป็นแบบสีที่ไม่เท่ากันอมเทาๆบ้างอะไรบ้าง สองสาม ชั้นเป็น layer ที่ทับกันอยู่นะครับผม นี่ ใบใหญ่นะครับใบใหญ่แล้วอีกต้นหนึ่งนะครับ ปึ๊บนี่สังเกต เขาด่างเขาจะติดมาเงี้ย ใจใจผมอยากจะได้ลายเงี้ยเต็มใบ <laughs> น่าจะสวยนะครับลายเงี้ยลายแค่เนี้ย กระดำกระด่างเนี่ยให้เต็มใบไปเลยนะครับผมอืม ตรงนี้เองก็ตอนแรกๆเขาก็จะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ว้าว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  มันมาแล้วใช่ไหมเนี่ยนี่ มันมาแล้วไหม เป็นอะไรอะ โหราผม ขนาดเป็นบอนพิษนะครับ แมงมันยังกินได้เลยครับ วันนี้เดี๋ยวผมทำคลิปต่อเลยครับ ใช้ยากำจัดศัตรูพืชนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นหนอนนะครับ น่าจะเป็นรังไข่ที่ไข่มาแล้ว แล้วเขาเข้าใจอะไรผิดไหมครับเนี่ยเขามากินโหราเนี่ยมันเป็นบอนพิษนะครับผม มีพิษร้ายแรงอาจถึงตายได้นะครับ แล้วก็รอยเขากัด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  นี่ นี่ว่าเขาโอ้โห แสดงว่าหนอนกลุ่มนี้ เขา มีภูมิต้านทานธรรมดาเนี่ยครับโหราผมจะไม่เคยโดนหนอนกินเลยครับ เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับผมโหรานะฮะ หนอนมันเล่นละอืม หนอนรังนะครับพวกกระทู้เนี่ยครับผมอืมเดี๋ยวผมทำคลิปต่อไปเลยครับว่าจัดการเขายังไงครับผมอือหือดีนะกัดใบล่างไม่กัดใบบนนะครับผม แม่ผีเสื้อเข้ามาบ้านผมมันจัดการยากครับคือมันจะมาทีละตัว นะครับผม อืมตรงนู้นน่าจะมีอีกไหมเนี่ยโอ้นี่ขี้นก นะครับผมอ่ะเดี๋ยว วันนี้ผม หลังจาก ถ่ายไอ้ตัวนี้เสร็จผมจะทำการ แนะนำยากำจัดหนอนที่ฉีดปุ๊บตายปั๊บโอเวอร์โดสได้ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะครับผม เป็นอันตรายต่อกระเป๋าตังค์เฉยๆครับผมใช้เยอะก็เปลืองตังค์แค่นั้นเองนะฮะ สังเกตโหราด่างนะครับผมก็ที่ผมเห็นตัวนี้ด่างมันด่างไม่เยอะนะครับ ก้านเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีมีด่างลงก้านนะครับผมอ่า ตัวนี้แล้วก็ผมยังไม่เปลี่ยนกระถางครับกระถางเบอร์เล็กอยู่เพราะผมจะเปลี่ยนใส่ เข่งใหญ่ผมซื้อมาแล้วครับแล้วก็ คำนวณแล้วครับ พอดีว่าตัวผมเองนะครับแถวบ้านมันไม่มีโหรานะฮะก็ซื้อมาจากจากทางใต้ครับ อ่าก็ผมไม่มั่นใจว่าถ้าผมใส่แต่ดิน ใบก้ามปูกับมะพร้าวสับเนี่ย เขาจะมีอาการรากเน่าเหมือนอโลคาเซียตัวอื่นไหม เพราะ ก่อนหน้านี้ผมมีผสมวัสดุให้มันโปร่งร่วนซุยครับไปเป็นพวก หินภูเขาไฟพวกเพอร์ไลท์ด้วยนะครับผม ก็คำนวณแล้ว เข่งใหญ่สุด เข่งเบอร์ใหญ่สุดก็ เพอร์ไลท์หินภูเขาไฟก็หมดหลายบาทครับผมก็เลยที่ผมยังไม่เปลี่ยนเพราะว่า กลัวตังค์ไม่พอครับเพราะว่าเคยเปลี่ยนไปอโลคาเซียไปบางตัวครับก็ ก็ก็ใช้ ใช้ทุนทรัพย์ในการซื้อวัสดุปลูกเยอะครับเพราะว่า โอ้โหกว่าจะเต็มเข่งนะครับผมรอสักอย่างละครึ่งกระสอบซะมั้งเนี่ยครับอ่า นี่ก็จะเป็นต้นที่ ด่างที่สุดนะครับที่ผมมี พอต้นที่ด่างที่สุดผมสังเกตปุ๊บ เห็นไหมฮะ ด่างลงก้านนะครับนี่ต้นนี้อ่าต้นนี้ด่างลงก้าน ถ้าฝั่งฝั่งกิ่งนี้น่าจะมองไม่เห็นลายครับเพราะว่ามันด่างทั้งใบครับพอด่างทั้งใบจะไม่เห็น ความแตกต่างระหว่าง สีเขียวกับสีเหลืองที่มันด่างนะฮะอันนี้เป็น ถ้าด่างจะจัดนะครับ สำหรับโหราถ้าใครอยากได้ด่างจัดก็ต้อง ให้ด่างลงก้านด้วยนะครับเพราะว่า ผมมีอยู่สามต้นมันอีกสองต้นด่างไม่ค่อยลงก้านครับจะด่างที่ใบนะฮะ ไอตัวต้นเนี้ยที่ด่างที่สุดนะครับเพราะว่าตอนซื้อมาตอนเล็กก็เป็นด่างฮาร์ฟนะครับแล้วก็ต้นเล็กสุดเลย ก็ตอนหลังมาไล่ๆเขาหน่อยแต่ก็จะโตไม่ทันเขาครับเพราะว่า ถ้าเทียบจากโคนต้นที่เขียวกว่าเขาก็จะโตไวกว่านะครับ อันนี้ผมมีการตัดแต่งใบไปบางส่วนแล้วนะครับผม ต้นนี้ก็ด่างไม่เยอะนะครับผม ด่างไม่เยอะเองก็ ลายแทบจะมองไม่เห็นนะครับมันก็มี มีเป็นที่จริงต้องเนี่ยครับมันในกล้องมันไม่ชัด นะครับแต่ถ้าเป็นแบบในในตาเปล่ามันจะเห็นเป็นเดี๋ยวโทษนะฮะ ถ้าตาเปล่ามันจะเห็นเป็นลายบ้างนิดหน่อยครับผมเขาเขาเขาไม่ชัดครับไม่เป็นไรครับถ้าให้ชัวร์ก็ต้องแบบนี้ฮะชัดเจนแล้วก็ ต้องเป็นใบใหม่ครับอันนี้ก็เป็นใบเก่านะครับ ลายนะครับเนี่ยใบเก่าเห็น ความต่างครับถ้าเป็นใบเก่าแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนใบเขาเลยครับเขาจะ เอ่อรอยด่างเขาจะจางลงนะครับผมอ่าดังนั้นอาจจะมองยากหน่อยครับ สังเกตต้นนี้ที่จริงมันด่างหมดนะครับ ด่างลงก้านครับต้นนี้ นะครับผมด่างลงก้านนะครับเนี่ย ฟึบฟึบ อ่าด่างลงก้านนะครับผมอ่า ตัวนี้เขาว่ากันว่ามันหวงไข่ด้วย เป็นอโลคาเซียที่มีไข่ได้แต่ว่ามันหวงไข่ครับผม ถ้าเลี้ยงอโลคาเซียผมก็ยังกลัวครับนุ่น ผมซื้อม้าลายมาครับฟอร์มใหญ่ประมาณวากว่าๆเลี้ยงจนมันเน่าตาย <laughs> รดน้ำเยอะเปลี่ยนดิน เอ้ยกลับสวรรค์แต่ว่าเห็นมันแตกรากใหม่ไม่รู้มันจะสู้ใบใหม่หรือเปล่านะครับก็ยังรอดูว่ามาลายผมมันจะฟื้นได้ไหมครับจาก ไม้ประมาณเกือบสิบใบครับแล้วฟอร์มฟอร์มเป็นวานะครับผม ตอนนี้ จะกลับสวรรค์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็ช่างมันครับพอดีว่าผมนึกว่ามันชอบน้ำเหมือนช้างครับเพราะผมเลี้ยงช้างนะครับก็ อัดน้ำโหดๆเลยนะครับผม ช้างกับออดิบผมใส่น้ำเกือบเท่ากันนะครับ อ่า ฟึบดังนั้นนะครับ นี่ก็เป็นอโลคาเซียอีกหนึ่งตัวครับที่แบบว่า ลองเก็บมาเล่นได้นะครับช่วงไม้ราคายังไม่แพงแต่ว่าเห็นในกลุ่มเขาว่าก็ โหราก็ราคาไม่ค่อยตกนะครับผมเพราะว่ามีจำนวนไม่เยอะนะครับผมมีจำนวนไม่เยอะไอ้นี้ตัวนี้ที่ว่าเป็น เต็มใบครับด่างเต็มใบนะครับเพราะว่าเนี่ยถ้าเทียบ สีใบนะครับ คือใบอันนี้เป็นใบใบเก่านะครับใบใหม่เขาอยู่ใบนี้ อ่าบางคนถามว่าเป็นใบใบใหม่หรือเปล่าอันนี้ใบ ใบเก่าแล้วครับ ฟืบนี่ถ้าสีเก่าปุ๊บมันจะสีเข้มกว่า อันนี้มันเต็มใบครับถามว่าข้อดีของโหรามันด่างแบบออกมิ้นมิ้นเนี่ยคือใบไม่ไหม้นะครับผม ข้อดีเขาใบไม่ไหม้ครับผมอ่า แล้วก็ท่านใดสนใจครับลอง หาซื้อมาเลี้ยงกันนะครับไม้ฟอร์มใหญ่ครับผมว่าจัดสวน ที่บ้านใครชอบแบบร่มๆเย็นๆนะครับโหราด่างเนี่ยผมว่าสวยนะ ถ้าใครมีด่างขาวยิ่งแจ่มเลยนะครับผมอ่าผมผมเองไม่มีครับมีแต่ลุ้นด่างขาวครับจุดหนึ่ง ใบหนึ่งขึ้นมาจุดสองจุดเนี่ยผมว่าโอ้ย ไม่เก็บไว้ทำพันธุ์แล้วครับ ก็ไม่รู้จะไปทิ้งไหนก็สงสัยสร้างเป็นฟอร์มใหญ่แล้วก็เป็นไม้ประดับสวนไปนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้ผมน้องทอมแห่งช่อง สามT พี่น้องก็ ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทอมทำคลิปดีๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ